ขออนุญาตถอยนี่หน่อยได้ไหมผมอยากให้
เห็นหน้า
แว่นแว่นมันหนักไปเปล่าวะ
อ๋อหนักไม่น้อยอยู่
นะแว่นมันหนักเลยเนี่ยนะอืม
สั้นเยอะเหรอครับ
เบ็ดเสร็จสี่ร้อยครับเบ็ดเสร็จสี่ร้อยครับ
สั้นเบ็ดเสร็จสั้นเบ็ดเสร็จสี่ร้อยครับว่าสั้นเบ็ดเสร็จครับเป็นคนพูด
ตกลงทำอะไรในในเว็บไซต์หรือในเพจของคุณ
ก็ขายสินค้าชุมชนกับสินค้าโอท็อปครับ
โอท็อป พวกอะไรเช่น
เช็คเช่นน้ำผึ้ง
เช็คเส้น
อ๋อเช่นเช่น
เช็คเช่น
คำพูดเช็คเส้น
ข้าวสารประมาณนี้ครับ
ข้าวสาร
อืม
ข้าวบนดอยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขายดีไหม
ก็ดีไม่น้อยอยู่คร
ดีไม่น้อยครับพี่
ับ มีมิตรสหาย
สังเกตสังเกตหรือวิธีการพูดของเขาอ่ะ
ดีไม่น้อย เออคุณใช้ศัพท์แปลกอ่ะ
เขาจะแบบว่าแต่ก่อนทำไมนะอ่านอ่านหนังสือ
ก็
มากเหรอ
ชื่นชอบในการเสพนิยายเสพละคร
อ๋อชื่นชอบในการเสพนิยายเสพ
ละครละคร
นิยายนิยายประเภทไหน
ละคร
ละครทีวีแบบย้อนยุคครับเช่นนางทาส
อ๋อทีวี
เช่นเช่นนางทาสอย่างนี้
อย่าง
หนังทาสอ๋อ
อื
อย่าง
เฉ
ม
พระเอกสายโลหิตครับ
กเช่น สายโลหิตเขาเขาเป็นคนแต่งเพลงครับ
อ๋อครับครับ
เขาเขาเขาพูดอย่างนี้เป็นธรรมชาติของเขาเลยนะคุณคุยกับเขาได้นะเขาก็จะตอบคุณแบบนี้
ครับ
ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณยิ่งนักขอบคุณยิ่งนักครับ
ขอบคุณยิ่งนะครับ เขาบอกว่าประวัติของเขาเนี่ยนะเขาเคยพูดแบบนี้นะ
ฮะ ฮะ
เชื่อไหมคนลุมกระทืบเขานะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นไปงานฤดูหนาวครับงานพิเศษโลโซมาเล่นคอนเสิร์ต
เสกโลโซ
แต่น่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นท่าเต้นมากกว่าครับเต้นหน้าเวที
เสกโลโซ ถ้าเต้นมันมันกวนมากไง
ก็ประมาณ rock and roll จิโกอมก่อยครับ rock and roll จิโกอมก่อยครับ
ร็อกแอนโรลจิโกอมก่อยครับเฮ้ยดนตรีมา
ไหนคุณเต้นไงคุณเต้นไง
มาแล้วมาแล้วอุดจมูกทำไมเนี่ยพีเตอร์
เป็นสไตล์ครับเป็นสไตล์ครับ
เป็นสไตล์
เดี๋ยวนะพอคุณเต้นปั๊บไอ้ข้างหน้ามันแหวกเป็นวงเลยใช่ไหม
เหตุเกิดตอนขับมอเตอร์ไซค์กลับแล้วครับขับมอเตอร์ไซค์กลับกับมิตรสหายสองคนนะครับ
กับมิตรสหาย จ้ะ
นี่ยายสองคน
ขับกับขับกับมิตรสหายนะเว้ย
ได้ครับก็มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาครับ
ครับ
เขาถามว่าเฮ้ยไปไหนมา ผมก็ว่าไปเสพคอนเสิร์ตพิเศษโลโซมามันยิ่งนักไปเสพคอนเสิร์ตพิเศษโลโซมามันยิ่งนัก
เสียงคอนเสิร์ตมามันยิ่งนักมันยิ่งนัก
จ้ะ
ครับเขาผมว่าไม่พูดว่าทำเพลงครับชักเข็มขัดมาผมว่าช้าก่อนช้าก่อนไม่ทันครับพวกเต็มรักเลย ตอนนั้นก็
แล้วเขาตีคุณเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนเหมือน
คุณก็พูดจาดีเนี่ย
อาจจะเมาใน
เออวิธีการพูดของเขาเขาพูดอย่างนี้เป็นปกติแต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาพูดแบบนี้ยังโดนตีได้
เก๋ดี
ยังโดนตีได้เลยอ่ะ
โถ โถ
แล้วเราไม่สู้เราไม่สู้
ตอนนั้นก็เพิ่งมาเชียงใหม่ใหม่ครับอกสั่นขวัญแขวนอยู่ครับยัง
หนีหนีไหมหนีไหม
เพิ่งมาเชียงใหม่ใหม่ๆอกสั่นขวัญแขวนอยู่
หนีไหมไม่สู้ก็ต้องหนี
นี่แต่งเพลงแรปมาให้ท่อนหนึ่ง
ให้ใคร
ท่อนเดียวนะท่อนเดียวนะ
ให้ใครให้ปูจานอ่ะ
ครับเป็นภาษาเหนือครับ
ภาษาเหนือ
พอผมเห็นพี่บุญจารย์เขาชอบทำอาหารชอบทำข้าวปลาอาหารก็เลยนำเสนอเป็นเมนูอาหารบนดอยครับ
อืม อ๋อของคุณ
ให้ลองลิ้มรสครับ
เอาสิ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 
อ่า
ขึ้นตึงหาข้าวปลาอาหารลำลำที่บ้านบนดอยไข่มดแดงแตงดอยแกงเห็ดแกงหอยน้ำพริกปลาป๋องกบเขียดอีปุ่มอีหวกผักสดผักลวกหน่อไม้ดอดองจอประกาศพริกอ่องแคบหมูพริกหนุ่มน้ำพริกน้ำปูตำมะเขือมะหนุนข้าวเหนียวอุ่นข้าวเจ้าฮ้อนๆยำปลาแห้งปลาจ่อมแกงบะคอนก้อมขั้นลำเตี้ยแต่ตำน้ำพริกเห็ดด่วนน้ำพริกรสด่วนอ้วนยาได้แค่ผักละผักป้อมผักแกซ่าผักเขือเจี๊ยคือใบคือแงวแกงข้าวเบิร์ข้าวโคใส่อั่วยั่วน้ำพริกถั่วเน่าแกงเมืองแกงด้วยบ้างเฮารับลูกยำเตาต้มไก่ต้มปลาแกงอ่อมแกงแขกแกงโฮอายิโนโมโตใส่เนยเดียวนะซอกกินกุ้งหอยปูปลาวิถีบ้านนาขยากบ่เฮ้ยเดี๋ยวทำเป็นเพียงแค่คิดเพราะว่าชีวิตเราอยากขีดแดงกระเป๋าทองใส่อย่างแห้งหากินของแปลงว่าพ้นมามาประหยัดอดทนเห็นน้อยเป็นงบคอยหิวบ้านนาส่งรับปักใจไปหาทางภูมิใจให้ได้สมอน
มันไม่มีตอนจบเลยเหรอ
เออครับผม
โอ้โหมัน
งงดิงงดิกูจ๋าเข้างงดิ
อะไรครับเนี่ย
ฮะ
นี่คืออัจฉริยะทางดนตรีของจริงฮะ การร้องเพลงแล้วไม่ตรงจังหวะนี่เป็นอะไรที่ยากมากนะฮะ
ศิลปินเว้ย เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะพาคุณไป featuring กับแรปเอกเข้ากันเลย
ดี
อ่า